ฮัลโหลครับกองนี้ขอได้ไหม
พี่ข้างๆร้านซ่อมรถพี่ตอนมาด่วนเลยข้างๆร้าน
ฮัลโหลครับ
ก่อนได้ไหมครับผมมาก่อนอ่ะ
ก็ผมขอได้ไหมอ่ะ ไม้เดี๋ยวบองมันก็ได้เลื่อนเลื่อนเลื่อนเป็น
ที่ด่าไม่เอาทรงเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรอไวริสโอดิน
วันหลัง ได้ครับ
กองนี้ผมขอกองนี้
ควักทำไมครับควักอาวุธทำไมอ่ะ
แล้วคุณควักมาทำไม
แล้วแล้วทำไมครับ
นิโน่นิโน่จะเอาเลยหรือเปล่าบัตรสตอ
พี่สายฟ้ามีเรื่องนะมีเรื่องนะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
เฮ้ยมึงมึงมาดิมึงมาดิต้องตึกปูนอ่ะ
มาโชว์เราตีเลย
ตึกปูนไหนวะ
ข้างๆร้านซ่อมรถพี่ข้างๆร้านซ่อมรถอ่ะ
สามพันอยากเป็นน้องชาย
เอาปูนแตกหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลใครใครอยู่
ใครใครเขาจะมา
ใครจกแล้วแล้วแล้วมาด้วยรถกระป๋องอะพี่
ขอได้ปะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ปล่อยปล่อยกูเองกูเองไอ้ที่นี่กูเอง
ผมมาไอแปดนี่นี่นี่คันนี้คันนี้
พอแค่นั้นแหละ มันถมเหมืองเราถมปูน
พี่ต๊อบมันมันมีคนกวนตีนอ่ะผมจอดอยู่เฉยๆอ่ะอยู่กับพี่โก้อ่ะมันขับมาชนมั่วเลยอ่ะ
ขั้นไหน
เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงตกปืนตุกไอ้ตึกปืนอ่ะพี่
เด็กน้อยไปมันเด็กน้อย
เออ
สีอะไรอ่ะ
เป็นพวกเด็กน้อย
ตึกร้าง
กูอยากไปเล่นว่ะไอ้เฮียชิงธงอ่ะแม่งไม่ไม่มี
เนี่ยเนี่ยพี่ไอไอเจไดนี่แหละที่มันโดนโผล่มันใน TikTok
โอ้ปล่อยแม่งเลยใครกูยังไม่รู้จักเลย ไอเจไทยเอเอ
พี่โก้แก๊งจีจีพี่ยายา
เอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลย
เอาหนึ่งนะพี่
วันนี้ไปเล่น airdrop มาเราโดนลุม
ก่อสร้างเดี๋ยวก่อสร้างมาหน่อยไหมสองคนว่ะ ก่อสร้างไฮเวย์มันไม่ยอมให้
ฮัลโหลครับกองนี้ขอได้ไหม
พี่ข้างๆร้านซ่อมรถพี่ตอนมาด่วนเลยข้างๆร้าน
ฮัลโหลครับ
ก่อนได้ไหมครับผมมาก่อนอ่ะ
ก็ผมขอได้ไหมอ่ะ
ไอ้แก๊งอยู่ดีหายไปไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
แก๊งอ่ะใครจะเอาบ้าง
อ๋ออยู่ใน
อ๋อกันกันไม่ได้เหมือนกันครับ
นึกว่าหายไปไหน
ขอสองลูกเลยนะขอสองลูกเลยนะตั้งนั้นนะ
พี่
ผมเหลือ copper ห้าร้อยแปดสิบอันกับ
ไม่ยอม
อ่าทองก็ห้าร้อยแปดสิบนะแล้วก็เพชรยังเหลือสิบสามยังไม่รอบแปดมีแปด
ไม้เดี๋ยวบองมันก็ได้เลื่อนเลื่อนเลื่อนเป็น
ที่ด่าไม่เอาทรงเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรอไวริสโอดิน
วันหลัง ได้ครับ
กองนี้ผมขอกองนี้
ควักทำไมครับควักอาวุธทำไมอ่ะ
แล้วคุณควักมาทำไม
แล้วแล้วทำไมครับ
นิโน่นิโน่จะเอาเลยหรือเปล่าบัตรสตอ
พี่สายฟ้ามีเรื่องนะมีเรื่องนะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
เฮ้ยมึงมึงมาดิมึงมาดิต้องตึกปูนอ่ะ
มาโชว์เราตีเลย
ตึกปูนไหนวะ
ข้างๆร้านซ่อมรถพี่ข้างๆร้านซ่อมรถอ่ะ
สามพันอยากเป็นน้องชาย
เอาปูนแตกหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลใครใครอยู่
ใครเขาจะมา
ใคร ใครจกแล้วแล้วแล้วมาด้วยรถกระป๋องอะพี่
ขอได้ปะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ปล่อยปล่อยกูเองกูเองไอ้ที่นี่กูเอง
ผมมาไอแปดนี่นี่นี่คันนี้คันนี้
พอแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวบัตรแก๊งให้เอาพี่เดี๋ยวผมจบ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 
พี่ไม่ไม่ต้องมาแล้วพี่ไม่ต้องมาแล้วพี่ตอนเคลียร์แล้ว พี่สายฟ้าพี่
ไม่ต้องไปบัฟเขานะเว้ยปล่อยปล่อยปล่อย
ไอ้ไอ้เตอร์พาพี่เติร์มาก่อนทำไม่ได้เอ้ยมันเรียกพวกกันนะเดี๋ยวพวกมันก็มาเดี๋ยวพวกมันก็มา
พี่โก้เห็นแดงเหลือปะ
นี่ปั๊มข้างหลังไปไหนพอดีจอดดีพวกมันลงมาแล้วนะมึงเห็นเปล่า
กูตายโอ้กูลืมดูเลือดกูลืมดูเลือดว่ะไอ้เหี้ยตายดิไอ้เหี้ยสนับโอ้ข่วยลืมดูเลือดไอ้เหี้ยแพ้ผู้หญิงเลยไอ้สัตว์ข่วยเอ้ย
เออผมมาจกปูนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับมาจกปูนะครับ
เฮ้ยมึงโจกหวยไรมึงโจกหวยไรเอ้ยมาอีกมาอีก
มาจกปูนะครับไม่เกี่ยว
อุ้มกูทำไมเนี่ยไอ้โก้
จี จี รุ่นโตสุดในเมืองเลยนะครับจากใจคนอยู่ในเมือง
ใช่เหรอรุ่นโต
เอาดิเอาดิพี่
สวยตายหมดตายหมด
เหี้ยขยะทำแอคนะพวกมึงไอ้สัตว์
กระเจ้า
เหี้ย
มามึงเรียกมาอีกมามึงเรียกมาอีกมา
เดี๋ยวสูตรพวกมึงอะเดี๋ยวพวกกูจะเอาด้วยไอ้สัตว์
เอาพวกมึงมีอีกเยอะ
สวยสวยผมไม่ค่อยชอบด้วยแก๊งเนี่ย
ห่วยโดนผู้หญิง
ยาได้ปะ
แล้วแม่เอาพี่ตอนกูตายด้วย
พวกกูจะเอาให้ด้วยไอ้สัตว์
ไม่เอาพี่ตอนกูตายด้วยใครพูดว่าเปลี่ยนจากโซเยอร์เป็นจีจีไหมไอ้นี่เล่นตีกับแก๊งเพื่อนมันมันยังยังยังไม่ใช่อ่ะ
อุ้มศพพวกเราออกมาให้หมอกัน
แวะดูเฉยๆครับผมมา
หมอครับหมอครับชุบหน่อย
ชุบเลยครับชุบเลยครับ
เออเป็นอันนี้พี่คู่นะครับเดี๋ยวผมแจ้งใน
เดี๋ยวมึงจะโดนสองแก๊งนะพลโดนรุมอาระวัง
ไม่คุยได้ผมคุยได้
สตอรี่ครับ
ไม่ได้
สตอรี่ครับ
อันนี้
เขาเขาเขามาแหลมครับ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 เช็คเช็คระบบไปเฉยครับ
เช็คระบบ
ชนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ
แหลมครับเออก็อยากเล่นกับจีจีน่าจะมันอยู่มั้งเก่งน้องด้วย
จะเอาอีกเหรอ
มันเป็น story ในเมือง
เชื่อได้ครับหมอ
ฉีดยารอก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอชุบแป๊บ
จีจีครับสูตรน้ำเงินนะครับที่ล้มอยู่นะครับ
เหมือนเขาบอกว่าสูตรน้ำเงินมาแหลมกับเขาแล้วเขาก็เลยใส่
ฮัลโหลใหญ่ๆก่อนได้ไหมครับพอดีผมจะไปกินอาหารเอง
หล่อให้คุณลงแล้ว
เดี๋ยวสักครู่ผมขอชุบ
ได้ครับชุบก่อนเลยครับ
ขับรถใจเย็นนะครับเดี๋ยวชนหมอ
ไม่ไม่ต้องไปบัมมันนะไม่ต้องไปบัมน้องมันนะไอ้คันเนี้ยคันไอ้คันลุงน่ะ ถ้าลงปล่อยเขาลงเฮ้ยไม่ต้องบัมไม่ต้องบัมไม่ต้องบัม โดนหมอ
ครับขับรถใจเย็นหน่อยเดี๋ยวหมอตาย
เพิ่งเกิดไม่ต้องบัมไม่ต้องบัม
ถ้าถ้าแก๊งตายตรงนี้บอกว่าไม่ต้องกดเคสนะครับผม
โอเคครับ
ใครใครฉีดยาเดี๋ยว
ผมครับผมผมผมก่อนเลย
ต่อแถวหน่อยต่อแถวหน่อย ต่อแถวก่อนนะครับเดี๋ยวปิดเข้าปิดคน แยกแยกก่อนนะครับ ครับคนไหนฉีด
เอาเพื่อนเอาเพื่อนไปโรงพยาบาลเลยครับเอาเพื่อนไปโรงพยาบาลเลย
ตอนเขามีอะไร
ไม่พี่ขอขอปูนไปแล้วไง แล้วควักอาวุธด้วย มันจะโชว์อะไรอ่ะ คือจะโชว์อ๋อมีขวานมีขวานไอ้ขวานสามอ่ะ เอาเอาเพื่อนไปนู่นเลยเอาเพื่อนไปนู่นเลยเดี๋ยวแม่งตีกันอีก เอาเพื่อนไปโรงพยาบาลเลย
ครับ
อันนี้กดเคสยังครับเดี๋ยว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 
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไปโรงพยาบาลเลยครับ
พี่มาลีด่าไอมีนหน่อยครับ
ไปชุบเลยก็ได้
กดเดี๋ยวครับ กดคนนี้กดยัง
ใครเลื่อนไม่เต็มไปโรงพยาบาลนะเอ้ยใครไปเลื่อนไม่เต็มมาไปนิ้วนะ
กูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้
กดแล้วแป๊บนึงนะพี่ แตกอะ
เอ้ยโหลแล้วอะไรอ่ะจีจีมายืนเลยตรงเนี้ย
ไม่ไอ้ใส่หน้ากากสองตัวเฮียเนี้ย มึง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 แอคมากเหรอ
ดีมากดีมาก
ฮะ
ขออนุญาตตัดโมเมนต์ไอลงติ๊กต็อกให้สาวๆดูได้ไหมครับ
ไม่มึงมึงควักทำไมกูถามก่อนดิ
ไม่ไม่ไม่ติดมือติดมือติดมือ
ไม่ไม่ไม่ไอเนี้ย ขออนุญาตถัดโมหน่อย
อ๋อไอหัวเลนเดียเหรอ
อุ้มอุ้มศพเพื่อนไปชุบด้วยครับไอแก๊งไอจีจีอุ้มอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
ดีๆก็ให้เขาไป อย่าให้พี่เขาตาแดงก่ำ
เดี๋ยวไปคุยกันหน้าโรงพยาบาลดีกว่าน้องไปคุยกันหน้าโรงพยาบาล
ไม่มีเลยครับ
จีจีไปคุยหน้าโรงพยาบาลนะน้อง
ครับ
โอเคสายฟ้าไปคุยหน้าโรงพยาบาลไป
โอเคพี่
อะไรนี่เป็นไร
ตัวพี่ตายปะน่ะ
ไม่ตายไม่ตายเลือดลดได้เฉย
พี่อันนี้
กระจกปูนสักหน่อยเฮียมีเรื่องอีกแล้ว แก๊งมาเฟียดิ
มีไอแปดเปิดประทุมยูสองเข้าแก๊งได้เปล่าครับ
ไม่ได้ครับ อย่างแรกต้องมีเงิน นะครับทำมาทอนอะไรเนี่ย มีไหมล่ะสามพันน่ะ สามพันได้เราได้รอแน่นอน เฮ้ยคนคนเราไม่ครบใช่ป่ะแต่แค่นี้ก็ไหวอยู่แล้วเนาะ
ไอพี่ไหวแต่เงินเดิมพันวางไปแล้วดีกับ
เฮ้ยเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยเอาก็ได้คุยคุยเอาก็ได้ ขอเล่นกับจีจีก่อนก็ได้ ใหญ่ๆหน่อยครับ ไม่คุยกับเขาก่อนก็ได้อย่าเพิ่งไม่ต้องไปแทงเขาแล้วนะคุยกับเขาก่อน
ไม่แค่ขอปูนอ่ะถึง
ไม่มี story ครับ story ยังไม่เริ่มครับ
อยู่ในสายตา
ฝั่งมันนะฝั่งมันนะ
ใช่พี่ใช่
เลยอยู่บนหัวตอตีเลยเมื่อกี้มันจะทุบหัวอยู่แล้วตอนแรกอ่ะ ถ้าไม่เรียกพวกมา
ไม่มีรถอะรถอยู่นู่น
นี่นี่มาเดี๋ยวนะ
เขาตายหมดเขาจำไม่ได้
เพื่อนเขาดูอยู่ไกลๆนะเมื่อกี้มีเพื่อนเขาดูอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาตอนหลังแล้ว
ฮัลโหลครับฮัลโหลเดี๋ยวค่อยไปได้ปะขอคุยหน่อยได้ปะ
พี่กี้ของเยอะด้วยดิ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
มันเลยร้อนไงมันเลยร้อนไงมันเลยไม่มองเราอยู่ใน
มันเยอะก็จริงนะเว้ยแต่ว่าในที่ airdrop ตอนเราโดนลุมสองแก๊งเรายังเรายัง win เลยนะ วันนี้เรายัง win
อย่าให้ค่ามันเยอะเกินเว้ยมึงไหว
พี่พี่พี่
เราอย่าประเมินค่าคู่ต่อสู้สูงเกินไปเว้ย
หลัง stadium มีสองคนมันจกปูนอยู่สองคนเลยเนี่ย
แก๊ง
ไม่มีอาวุธอะข่มไม่ได้อะ
ไม่อาวุธข่มไม่ได้
เงินไม่ค่อยมี
พี่โก้พี่โก้
มันบอกว่ามันมันมันบอกว่าอาวุธไม่ครบข่มไม่ได้
ลูกเลยนะพี่
ตรงไหน
หลัง stadium
มามาอุ้ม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 มามานี่มานี่มานี่
ไอ้นี่ว่าตรง
เฮ้ยเรามารวมดิเรามารวมดิเรามารวมตรงนี้ดิไอ้มานี่ดิไอ้แพนด้า
ด่าไอมีนหน่อยครับ
พี่
ไอ้มินลูกอลี่อุ้ยสี่ร้อยเงินไม่ค่อยมีอะครับแต่รออัดกาชา ยี่สิบเค ครับได้ครับผมได้อยู่แล้วน้องชายต้องโชว์นะต้องโชว์นะครับ
มันมันมันชนผมนิดนึงแล้วมันก็ขับหนีไปเลยอ่ะ
ทำพัทรขอบคุณครับ
ตอนคุยตีอย่างเดียวอ่ะ
ตัวตึงด้วย
กูว่ามา standby ไว้ดีกว่ามั้งกูว่ามัน
เฮ้ยกูบอกแล้วให้มารวมปูนช่างมันมารวมมารวมโรงพยาบาลเลย
แก๊งที่สกิดติดหมดมีนามว่า เอส เอ็ม ดี เสียไม่ได้
เย็ดแม่สกิดติดหมดถ้าไม่สลดล่ะถ้ามันไม่สลดล่ะ คือกูอ่ะใจกูอ่ะไม่ ใจกูไม่อยากให้เล่นนะเขามีผู้หญิงเยอะนะไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวมีคนบินออกประเทศนะถ้าพวกมึงหลุดบัฟอ่ะกูไม่อยากเสียใครไปตอนนี้เว้ยเข้าใจปะ มันเพิ่งมากันอ่ะแล้วเขามีผู้หญิงเขาเคยมีดราม่ากับตำรวจด้วย ตอนที่พี่เล่นอ่ะ ตำรวจคนนั้นยังต้องออกจากประเทศเลย
ยังครับ
เอ้ยไม่ได้ออกประเทศนี่ออกจากตำรวจเลย
พี่เห็นผู้หญิงคนนี้ป่ะที่เพิ่งมาไอหัวเหลืองอะ
คนไหนวะ
ไอเมื่อกี้ที่เพิ่ง
เออทำไมวะ
รถไปอันนั้นหัวหน้าหัวหน้าแก๊งนะ
เบอร์ตันมาไม่ได้นะพี่
ไอวันนั้นที่ผมไปขอใช้สูตรเขาอะ
เขาไม่ให้เหรอ
ไม่ให้เขาไม่ให้ที่ผมไปขอใช้สีสูตรอะคือเขาให้ไว้พี่เขาบอกว่าจะต้องทำสัญญาห้ามมาตีเขาห้ามชิงสูตร
มีอะไรกันนะครับ
อ๋อ ไปใครไปไกลๆครับ
ไม่มีอะไรมึงอาจจะมีอะไรเปล่าไม่มีก็ไป
เฮ้ยกูบอกให้มารวมในหน้าโรงพยาบาลไม่ได้ยินหรอ
มารวมก่อนหน้าโรงพยาบาลมารวมหน้าโรงพยาบาลก่อน
ไปนอนก่อนนะพี่
ไม่ต้องนอนฉีดยาเป็นอะไรอ่ะไปนอนทำไมอ่ะครับ
ฉีดยาได้ไม่มี story
โอเค
ดูก็รู้ถ้าเขาเรียกมาเยอะก็คือเขาก็พร้อมอ่ะ
เออ
ถ้าเขามาคุยแค่สองสามคนก็แสดงว่าเขาไม่พร้อม
ให้เขา ลอยพี่เราต้องโซเยอร์ก่อนปะ
ก็ชิงสูตรต่อแม่งเลยสีเหี้ย
ไม่โซเยอร์เดี๋ยวคุยได้ครับโซเยอร์เดี๋ยวคุยให้
เดี๋ยวพี่สูตรสีเนี้ยโคตร
ยอมยอมเสียไปครึ่งนึงก็ได้นะห้าแสนนะยอมให้มันไปเถอะโซเยอร์เราค่อยมาเอาใหม่ก็ได้เดี๋ยวเอาเงินกับคนนี้ก่อน
ห้าแสนก็เยอะอยู่นะพี่นะ
ใจจริงอ่ะพี่อยากเล่นโซใจจริงอ่ะอยากเล่นกับโซเยอร์ที่หลังด้วยจริงๆอ่ะ
ใครใครใครมีปูน
เก็บมันแหลมหลายรอบแล้ว
เออ
ไปไปมีปูนนะครับปูหน้าถุง
พอสักครู่นะพี่ก็พีบอีกแล้ว
เฮ้ยกูบอกว่าไงให้มาหน้าโรงพยาบาลไม่ได้ยินกันหรอถ้ากูเช็คใครไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวมีคุยกับกูหน่อยนะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ใครจะเอา
ไม่ไม่พี่เดี๋ยวผมยืนอยู่ตรงนี้ผมขอตอมอก่อน
สรุปเข้าได้ไหมครับถ้าเข้าได้ที่ทัก ดี เอ็ม แปดหกเจ็ดสอง ทีครับ
ได้ครับได้ครับ ดี เอ็ม แปดหกเจ็ดสองนี่ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันได้ไหมน้องทำพทร
ขอบคุณครับ
ให้ผมอยู่ไหนให้ผมไปรับปะให้ผมไปรับที่เมืองปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วแหละ
คุยคุยอ่ะ
อ๋อเออไม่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 
แต่อย่าลืมนะว่าของเรามันไม่ได้มี
ให้ผมไปรับบอกนะ
มันมีคนไม่สรุป
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ว่าคนน่าจะหมั่นไส้เราหลายแก๊ง
ฮัลโหล
ครับ
คุยด้วยหน่อยดิ
มีอะไรครับเนี่ย
ทำดิ
ไปคุยก่อน
ในกองปูน
เดี๋ยวผม
ไม่ใช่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 แก๊ง
ไม่เมื่อกี้ไปไปกองปูนมา มันเหลืออยู่ห้านาทีกูถามว่าขอได้ไหม
สุดอะประชาชนกูบอกให้โดนแทงด้วย
มึงจะโดน งั้นมึงจะกูไม่ได้ว่าอย่างมึงเงี้ยเนี่ยถ้าเขาเอามึงจะโดนลุมมะเนี่ย
อ้าวก็โดนโดนลุมก็ทำไงอ่ะก็กูยอมงั้นกูยอมแบบตัดจบ story มึงก่อนได้ไหมยอมเสียเงินห้าแสนอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะ
มึงมึงมึงไปเปิดเขาทำไมเนี่ย
ไม่กูถ่าย
อาวุธเยอะกว่ากูอีกนะครบมือเลยนะ
เออกูก็บอกว่ากูบอกน้องมันแล้วว่าถ้าจะเล่นอ่ะเขาผู้หญิงเขาเยอะขออย่างเดียวเวลาอย่าบัฟเลย
อย่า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 ไปนี่เขานะเขา
กูไม่อยากเสียใครออกจากประเทศ
เซนเซน sensitive นะกูบอกก่อนนะเขาเล่นตามเขาเล่นตามกฎทุกอย่างเลยนะ
เออนั่นแหละกูจะบอกน้อง
ไม่ได้เลื้อนเหมือนเราด้วย
เออนั่นแหละไม่งั้นกูจะยอมเสียมึงห้าแสนไม่ให้มึงเอาเงินไปฟรีห้าแสนไง
อ๋อถ้าอย่างนั้นนะคุยกันได้คุยกับกูได้แล้ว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 มาจบเขาแล้วมาเปิดกับกูต่อก็ได้
เออกูอยากเก็บมาไปเล่นกับมึงแบบดีๆเลยอ่ะอันนี้มัน
เราคุยเขาเอามึงไปคุยเขาก่อน
โอเค
สรุปไปเลยพี่เราจะบอลมันอยู่ยังอยู่พี่น่าจะไม่สรุปหรอก
ด่าไอมีนอีกรอบครับมันติดหญิง
ไปดิปะคุยกับเขาเลยแต่ไอมีนอีกรอบครับมันติดหญิง
เอาแต่เขาก็ยังไม่ไอ้นี่เลยอ่ะ คือเขาก็ไม่รู้หรอว่าเขามี story อยู่แล้วเขาไม่ควรที่จะบัฟถูกปะ
มันมันมันยังไม่เริ่มครับพี่มันยังไม่เริ่มพี่
แต่ว่าน้องมินได้ยินว่าเขาบัฟนี่
บัฟว่าอะไรครับ
อันนี้คุยกันเลยนะครับผมไม่เกี่ยวถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับ
ไอหัวหมีอ่ะตรงที่คุณรับหน้า
ผมว่าไปคุยสภาดีกว่าไหมครับ
สรุปได้ค่ะเจอกันสภาค่ะ ไปไปสภา
เดี๋ยวรอให้เขาไปก่อน
ก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ระวังรถ
ก็ไม่ชอบแก๊งเหมือนกันตอนนั้นผมเป็นประชาชนแล้วกดรถมา
ตึงจ้า
โฮมอยู่ไหนวะโฮม
ผมไปรับที่ไหนผมไปรับที่ไหนบอกเลย
อ้าวเขาเบิกเราไม่ได้วะ
เบิกทีละคนนะอยากจะเบิกของกันนะใครจะเบิกเบิกก่อนเลยครับ
กูเบิก
พี่โพพี่โพ
อ๋อรถกูอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยกูไปเบิก
พี่จำน้องชายมาวินคนนี้ได้หรือเปล่า
แล้วคันนี้มันรถใครวะเนี่ย
โฮมโฮมพี่พี่อยู่โรงพยาบาลอยู่ไหน
นี่ผมอยู่เนี่ยนี่นี่มันนี่ขึ้นมาขึ้นมา
พี่โก้เบิกรถมาพี่ผมรออยู่มาเอ้ยพี่
พี่จำน้องชายมาวินนะเอาสุดเลย
นี่คือเราไปสภาเลยปะ
ไปสภาเลยไปสภาเลยไปสภาเลยไม่ต้องไปฟังมันแล้วยืนมาเลย ยังไงก็ save คนในแก๊งเราไว้ก่อนเว้ยฟังกู ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นรถมา
พี่ตามไปด้วยดิ
ขึ้นมาขึ้นมา
จะให้ไปสภาอย่างนี้แสดงว่าพวกมันก็พร้อมเล่น
เฮ้ยโทษครับโทษครับขอโทษครับอันนี้อันนี้อันนี้จะไปสภาใช่ไหมครับหรือว่าไง
ครับ
โอเคครับโอเคครับ สายฟ้าไปสภา เรื่องนี่ไงลุกเป็นไฟไง หิวลงหิวลี่ อะไรอ่ะใครใครมาเม้นแหลมมาให้กูไปฟาร์มอ่ะใครมาเม้นแหลมให้กูไปฟาร์มอ่ะ
พี่พี่พี่จีจีนี่เขามีอะไรกับเราหรือเปล่าพี่ทำไมเขามารอหน้าโรงพยาบาลเต็มเลย
กูบอกว่าไง
ให้เกียรติที่สภาหน่อยได้ไหม
ไว้พี่ชายเก็บรถให้หนูหน่อยอุตส่าห์ทำที่เก็บรถมาใกล้
เขาติด story อยู่
ใช่ค่ะ
ซึ่งอ่าอันนี้มันจะกลายเป็นสองหนึ่งทันทีเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เล่นเต็มสล็อตได้แล้วด้วย
ฮัลโหลครับ
ครับผม
คือใครใครติด story เหรอครับ
อ่าคุณต๊อดไงก็พรุ่งนี้อ่าวันนี้คุณต๊อดต้องทำ story ถูกไหม
ใช่ครับผมคุยกับเฮียหมัดไว้ก่อนหน้าแล้วครับบอกว่ายังยังยังไม่เริ่มครับแล้วเราเรามาคุยกันอีกทีครับ ว่าจะเอาวันไหนบางทีเฮียหมัดเขายังไม่พร้อมคนสามสิบครับ
อืมแต่เฮียหมัดไม่ได้มาติดต่อผมก็ผมก็ยึดหลักตามที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้อะครับ
งั้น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 ผมว่าผมจะ เฮียจบอะ อ่าเฮียจบก็ยอมยอมเฮียหมัดเลยครับยอมเสียครึ่ง
ไม่ไม่เก็บรถเก็บรถด้วยนะเดี๋ยวเขาเผานะ
ทำไมถึงเสีย
ก็ผมไม่ไม่
จบจริงๆก็ต้องเสียเต็มจำนวนหรือเปล่า
ได้ครับ ได้ได้ได้เดี๋ยวผมคุยกับเฮียครับ ยอมเสียเต็มได้ครับ
อ่าตีประกาศเรียกเฮียหมัดมาให้หน่อย
ได้โซเยอร์โซเยอร์
โชว์ไป
ขออนุญาตไปเปลี่ยนยูนิฟอร์มก่อนนะครับ
โลเท่าไหร่ครับถึงจะได้ซอยยายแหม่ม
มาไอเดี๋ยวกูขอเฮียหมัดคืนห้าแสนก็ยังดีเฮียฮัลโหลมึงจะยอมมึงจะยอมโดนสองหนึ่งหรือว่าจะยอมเสียเฮียหมัดห้าแสน
พี่
เพื่อเล่นกับ
เขาบอกว่าเขาเลื่อนให้พี่หมากเขาบอกเขาเลื่อนให้
เออก็ได้เขาบอกเขาบอกกูเหมือนกันว่าเขาจะเลื่อนให้
พี่รู้ไหม
สองหนึ่ง
เสียทำไมอ่ะ
เละเป็นโจ๊กได้พี่ถ้าสองหนึ่ง
ว่า
ฟังไม่ผิดเมื่อกี้ผมคุยกับพี่หมัดมาพี่หมัดเขาบอกว่า
มามามาคุยเนี่ยหมัดมาแล้ว
มีแต่ผู้ใหญ่แบบ
ใช่ใช่อย่าไปบัฟนะกูบอกเลยนะอย่าอย่าหลุดบัฟนะ
เขาบอก
ไม่ตายปุ๊บห้ามบัฟเขานะ
ผมดูแล้วแก๊งเขาน่าจะสุลต่านน่าจะหลายคนอยู่อะอาวุธน่าจะครบมืออะ
ก็ผมบอกแล้วแก๊งใหญ่โต
ไม่ไม่ไม่งั้นพี่หมัดเขาไม่มาขอหรอกผมดูแล้ว
อาวุธครบเลยอะของเขาอะ
นี่นะครับพี่หมัด
พี่หมัดเขา
เชิญด้านในดีกว่าครับพี่หมัดเฮียหมัดครับคุณต๊อดเขาบอกว่าเขาจะยอมแพ้เฮียหมัดแล้วก็ยกเงินแสนหนึ่งเอ้ยยกเงินล้านหนึ่งให้เลยเพราะเขาอยากจะไปตีกับจีจี
ได้ครับแล้วให้เขาค่อยมาแก้ผมคืนแล้วกันครับ
โอเค
ไอ ดี หนึ่งห้าสองเก้าครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวผม
ผมขอถามหน่อยครับสภา
ครับผม
ถ้าเป็นเคสแบบนี้ครับสมมติเฉยๆนะผมไม่ได้แค่ว่าผมแค่อยากถามนะครับ
เขาก็เขา
คือสมมติว่าเป็นเคสถ้าผมไม่ยอมอ่ะผมอยากตีเสียไม่ได้ด้วยอะไรประประประมาณนี้มันจะมันจะออกมาแบบไหน
ที่ผมบอกนะครับก็คือสองหนึ่งครับผม
อ๋อโอเคครับเข้าใจครับโอเคโอเคเข้าใจครับโอเคครับผมผมไม่ไม่ไม่
ก็จะรับเต็มๆเลยหกสิบคน
ผมไม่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 ทำแบบนั้นครับเพราะว่าแกงเขาก็เพื่อนผมครับ
โอเคครับผม
เคยช่วยมาเขาเขาเคยช่วยผมอยู่ครับ
ผมก็เพิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไงแบบ
คือเพิ่งมาทำไมผมไปถามแก๊งจีจีแก๊งจีจีบอกว่าคุณไปฆ่าเขา
ไม่คือกองปูนวิถีของมาเฟียถูกไหมล่ะผมก็บอกว่ากองนี้ผมจองได้เปล่ามันไม่มีใครแบบว่าติดชื่อไว้ว่าเป็นกองปูนของเขานี่ถูกไหมล่ะถูกไหมครับคุณเจมส์
กองปูนอีกแล้ว
ใช่ผมก็เลยบอกว่า
อันนี้วิธีอะไรครับอันนี้วิธีอะไร
มาเฟียครับ
ผมรักแค่กองปูนอีกแล้ว
คุณต๊อด
ครับผมคุณเจมส์
จริงๆกองกองปูนเนี่ยการประชุมสภาครั้งที่แล้วอ่ะคือเรื่องงานดำอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
คือจริงๆอ่ะทิมไปแล้วก็จริงๆก็จบที่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้คือเห็นจีจีเขาบอกว่ามีการบัฟกันเกิดขึ้น
ใช่
มาถึงตรงนี้ถูกไหมฮะ
ถ้ามึงไม่บัฟอะมันจบได้เลยเว้ยมันไม่จำเป็นต้องมี story เว้ย
ใช่ครับผม
ก็เขาจำได้ด้วยเหรอ
เธอเธอเธอ
ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนเขาเห็นอ่ะเพื่อนเขาอยู่ตั้งไกลนะไม่เห็นเข้ามาอะไรเลย
เราบัฟแค่ตอนตายพี่ตอนบัฟแค่ตอนเขาตายนะ
เออ
เธอเดี๋ยวเอา
ตรงนั้นไม่มีคนอยู่ด้วย
ตังค์ให้เฮียบัตรหน่อยสองล้าน
เอาตัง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 
ฮัลโหลเฮียเฮียมานี่ก่อน
สองล้านสองล้าน
ฮัลโหลตอนไว้ว่า
ไม่แล้วประเด็นนะดึง
เอาเอามาให้ให้ยืมให้หน่อยได้ไหมห้าแสนนะขอได้ไหม
อะไร
ไม่มีติดตัวแล้ว
ขอร้องดิขอร้อง
ขอร้องครับขอร้องขอร้องครับเพื่อน
พูดบอกว่าเพื่อนหมัดเพื่อนหมัดดีอย่างงู้นดีอย่างงี้ฟังก่อน
เออแก๊งมึงกูยอมรับว่ากูบางทีกูก็ไม่ไหวกูก็หวั่นเหมือนกันที่กูพูดไปครับเพราะว่าปากพูดแบบปากสั่นไปงั้นแหละ
อ๋อทำไมเพื่อนเปลี่ยนสีไวจังอ่ะเหมือนตอนเพื่อนได้โดเน็ตเลยอ่ะ
หกสิบคนชิวๆเลยครับพี่เสียไม่ได้ไหวแน่นอน
มึงคิดว่าแกกูโหดไหม
โหดครับ
ที่มึงชนะกูอ่ะเพราะอะไร
เพราะว่าคนเยอะครับแล้วก็เหลี่ยมด้วยครับเฮีย
โอเค
อย่างนี้ขอเกินสักเอ็มหนึ่งไม่ได้เหรอเฮีย
ผมไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับผมไม่ให้ครับผมให้ได้เต็มที่ก็ห้าแสนนะครับ
โอเคครับเหมือนได้กับวูมามาให้คุณเลยเนาะ
ขอบคุณมากครับคุณคุณคุณอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะหมัดคุณหาเรื่องเองอ่ะแล้วคุณใส่อะไรทองเต็มมือเลยครับเนี่ย
อ๋อแหวนครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้นะครับ
ปากเตาแหลจ้ะ
เขาก็เลือกที่จะไม่ให้ยอมโดนแทงไง
หนึ่งห้าสองเก้าครับ
หนึ่งห้าสอง
ไม่แล้วเขาควักด้วยเขาควักไอ้ขวานเวลสี่มาผมก็ต้องนี่ดิผม
เวลสามเวลสามเวลสาม
เออขวานเวลสามมาผมถามว่าควักทำไมแล้วน้องผมก็เปิดเลยผมไม่ชอบด้วยเวลาควักผมไม่รู้ว่าเขาจะใช่ใช่ใช่อันนี้เลยอันนี้เลยควักขังขบวนกองปูนเลย
โอเคครับ
สองล้านใช่ป่ะเธอ
ใช่ใช่สองล้านสองล้านสองล้าน
อ่ะถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเจมมีคนมาควักต่อหน้าอย่างเงี้ยทำไงอ่ะกลัวโดนเปิดไหมล่ะเราก็ต้องเปิดก่อนดิ
คุณพิมพ์คุณพิมพ์มานะครับคุณต๊อด
อ่าคุณต๊อดผมพูดตรงๆนะครับก่อนหน้านี้
ใครจะใส่
ก่อนหน้าคุณต๊อดเนี่ยหนึ่งคิวเนี่ยก็เรื่องนี้แหละฮะ
เอาหรอมี
เอ็มซีกับอ่าเอ็มซี
ได้พี่ได้ได้รถ
เขาเคลียร์จบกันแล้วเขาเคลียร์ใจจบกันแล้ว
อ๋อ
นั่นแหละครับควักอาวุธลอยอย่างเงี้ยแหละเรียบร้อยกลางหลัง
ใช่ใช่มันมันอยู่ที่เหลี่ยมคนใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
นะครับใช่ใช่ใช่
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้